ก็อต อิทธิพัทธ์และริชชี่ อรเณศ ตั้งแต่เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง ดูเหมือนว่าก็อตและริชจะเดินหน้าโชว์ความหวานไม่แผ่ว นอกจากจะผลัดกันคอมเมนต์มุ้งมิ้งผ่านโซเชียลแล้ว และทั้งคู่ก็ยังจับมือกันเข้าสู่ ไม่ใช่อย่างที่คิดจ้า จูงมือกันเข้าสู่วงการติ๊กต็อกต่างหาก ที่มีคลิปน่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกร๊าดกันสนั่นโซเชียล เล่นเอาโซเชียลแทบแตกในทุกๆคลิปที่ทั้งสองเล่นกัน ทำ challenge ต่างๆ นานา บ่งบอกความเป็นคู่รัก คู่จริง ผ่านสื่อ ให้แฟนๆ ได้ฟินไปตามๆกัน ล่าสุดทั้งคู่ก็มีงานโฆษณาคู่กันแล้วจ้า ตามสไตล์หนุ่มเกาสาวเกาออกมาละมุนเอามากๆ มีความเป็นเกาหลีสูง งานโฆษณาเครื่องดื่มกาแฟตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะทำให้ยอดขายพุ่งเท่ากับยอดพุ่งในการชมโฆษณาหรือไม่ แค่ดูแวบเดียวก็ทำให้ใจบางๆ สั่นระทวยไปแล้ว ขอแอบแซวนิดนึง กาแฟที่ว่าขม เจอคู่นี้ไปแทบจะไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยจ้า หวานธรรมชาติจริงๆ และความจิ้นก็อตริชชี่ยังไม่หมดเท่านี้ หากใครได้ชมคลิปทาง YouTube ช่อง UNM Entertainment อิทธิฤทธิ์แฟนเดย์ Chapter 5 ตรวจหา DNA คู่รัก แค่ชื่อเรื่องก็ทำให้อยากรู้แล้วว่าเขาตรวจหาอะไรยังไงกันบ้าง แต่ที่นำเสนอในบางช่วงบางตอนนั้น คือจะเห็นความก็อตที่แกล้งริชชี่บ้าง แอบจับหัวบ้าง ลูบหัวบ้างในบางเวลา แหมก็คนมันรักอะเนาะ ก็จะแสดงออกนิดนึง ส่วนสาวริชชี่ก็มีแกล้งก็อตบ้าง ก็อตก็จะแสดง react
Nature ของยีนตัวเนี้ยจะค่อนข้างเป็นในเชิงของคนที่เป็น
รับมุกบ้างเบาๆ บางโมเมนต์ก็จะมีแกล้งงอน
มีเรื่องของสมาธิจดจ่อที่
หรืองอนจริงก็ไม่รู้ ดูเอาจ้า เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันเราก็พลอยฟินพลอยจิ้นตามไปด้วย หาดูคลิปเต็มได้ที่ช่องอิทธิฤทธิ์แฟนเดย์กันนะคะ น่ารักมากๆ ขอขอบคุณคลิปน่ารักจากก็อตริชชี่ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันค่ะ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน